เผย ห้า ขั้นตอนเตรียมตัวก่อนจัดฟันที่ Good Dental ขอบอกเลยว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ลองไปฟังกันค่ะ อย่างแรก เมื่อมาถึงคลินิก คุณหมอจะให้คำแนะนำถึงแผนการจัดฟัน แผนการรักษา ตรวจสุขภาพฟัน โดยปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ คุณหมอก็น่ารักสุดๆ พิมพ์แบบจำลองฟันและเอ็กซเรย์ฟัน เพื่อดูโครงสร้างของฟัน และขากรรไกร เตรียมพร้อมก่อนจัดฟัน เคลียร์ช่องปากก่อนติดเครื่องมือจัดฟัน เช่น การขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน ขั้นตอนนี้จะสำคัญมาก เพราะเป็นการดูแลฟันให้สะอาด เมื่อเคลียร์ช่องปากเสร็จ คุณหมอจะเริ่มทำการติดเครื่องมือเลยค่ะ และนัดหมายให้มาพบกับคุณหมอทุกเดือน เพื่อปรับลวดจัดฟัน แรกๆอ่ะอาจจะตึงๆหน่อยนะ แต่สักพักอ่ะความตึงจะหายไปเองค่ะ และสุดท้ายดูแลรักษาความสะอาดช่องปาก และเข้ามาตามนัดคุณหมอ แค่นี้ฟันก็สวยเป๊ะ ปังยิ้มได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะ ใครอยากปรึกษาสามารถเข้ามาหรือทักแชทมาที่คลินิก Good Dental ได้เลยนะ